ก็ขอความเจริญ งอกงามในศีลในธรรม จงมีแด่ญาติโยมท่านสาธุชน พี่น้องเหล่าพุทธบริษัท ทั้งหลาย ในเช้าวันนี้ นะเป็นเช้าพิเศษ ที่อาตมาภาพพร้อมคณะ ที่เดินทางมาร่วมงานที่ อำเภอปากช่อง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เช้าวันนี้ได้มีโอกาสเข้ามากราบ เจดีย์ครูบาอาจารย์ ที่วัดถ้ำซับมืด อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา บริเวณข้างใน ก็สงบเงียบ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ รู้สึกว่ามีความปลาบปลื้ม มีความยินดี ที่ได้มากราบ ครูบาอาจารย์ ได้มาเห็นปฏิปทา ประวัติครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตหลวงปู่เสากันตสีโล หลวงปู่บุญมี หลวงปู่ทาจารุธัมโม ซึ่งสถานที่วัด ถ้ำซับมืดแห่งนี้ ก็มีครูบาอาจารย์หลายๆรูป มาอาศัยสถานที่ในการประพฤติปฏิบัติ เพื่อฝึกฝนอบรม บ่มบุญบารมีจนได้ เป็น ที่พึ่ง ได้ศีลได้ธรรมเป็นที่พึ่งนำพาดวงจิต วิญญาณของหลวงปู่ครูบาอาจารย์ บรรเทาความทุกข์ ขัดเกลากิเลสตัณหาจนเบาบาง หลายๆคนหลายๆท่านก็บอกว่าครูบาอาจารย์ได้บรรลุธรรม เป็นพระอริยบุคคลถึงขั้นพระอริพระอรหันต์ ดับเหตุของการเกิด เป็นเหตุแห่งทุกข์ไปได้แล้ว เราในฐานะที่เป็นลูกหลาน เกิดทีหลังมีความศรัทธา ได้ตามรอยครูบาอาจารย์ได้มากราบ สถานที่ที่ครูบาอาจารย์ได้มาฝึกฝนได้มาอบรม ขัดเกลากิเลสตัณหาจน เป็นที่สบาย หลุดพ้นไปจากกองทุกข์กองกิเลสแล้ว ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่พวกเราผู้ได้ มาพบมาเห็นได้มากราบมาไหว้สถานที่อันเป็นบริโภคเจดีย์ สถานที่แห่งนี้ ก็เป็นอีกที่หนึ่ง ที่ครูบาอาจารย์ผู้ มีภูมิศีลภูมิธรรม ได้มาประพฤติปฏิบัติได้มาเยี่ยมมาเยือน ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพพร้อม ทีมในการเดินทางมาร่วมงานบุญที่อำเภอปากช่อง อำเภอมวกเหล็ก ในเช้าวันนี้จึงถือโอกาสมาถ่ายทอดสดแล้วก็มาพบปะ กับพี่น้อง ทั้งหลายวันนี้ก็คงจะเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์ ปีใหม่ไทยในประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถือโอกาส นำบรรยากาศดีๆ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นนิมิตหมาย ที่ดีสำหรับ พวกเราทุกคนทุกท่านภาคเอกชนก็คงจะเริ่มทำงานใน วันนี้แล้วเริ่มต้นปีใหม่แล้ว ภาคราชการก็อาจจะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ ฉะนั้นเพื่อความเป็นสิริมงคล เป็น นิมิตหมายที่ดีก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ ตั้งอกตั้งใจ ดำรงชีวิตอยู่ในคันลองของศีลของธรรม มีความรักมีความเมตตา เคารพ ซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน ที่สำคัญที่สุดก็คือรักและเคารพให้เกียรติในความเป็นมนุษย์ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของตนเอง จะคิดจะพูดจะทำอะไรก็ขอให้ ระลึกนึกถึงว่าเราเป็นมนุษย์ เราเป็นลูกมีพ่อมีแม่เป็นศิษย์มีครู เป็นพุทธบริษัทเป็นศาสนิกของศาสนาต่างๆฉะนั้นเราจะต้องดำรงตนให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรม ให้มีความรักความเมตตาเอื้อเฟื้อเกื้อกูลหยิบยื่นแบ่งปัน ให้อภัยให้โอกาสซึ่งกันและกัน ฉะนั้นวันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลา ขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ติดตามรับชมรับฟัง ทั้งที่อยู่ในประเทศไทย อยู่ต่างประเทศ ทั่วทุกมุมโลกก็ขอให้ได้มีความสุขกายสบายใจ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนขอเจริญพร เวียนเวียนเบิ่ง บริขารหลวงปู่ครูบาอาจารย์ไล่กระเจ้าเบิ่งนำ เบิ่งบริขารที่เพิ่น ได้ใส่ เป็นบริขารหลวงปู่ทา หลวงปู่ทาจารุธัมโม วัด ถ้ำซับมืดอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา หลวงปู่ หลวงปู่มีญาณมุนี วัดป่าสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา หลวงปู่เสากันตสีโร วัดเลียบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ณ สถานที่แห่งนี้ ได้อัญเชิญรูป เหมือนหลวงปู่ครูบาอาจารย์มาประดิษฐาน ให้ลูกให้หลานทั้งพระภิกษุสามเณร ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาได้กราบได้ไหว้ เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจและก็เป็นสิริมงคล เป็นแรงบันดาลใจในการ ที่จะประพฤติปฏิบัติ นำพาดวงจิตดวงใจของตนเองให้มีความ สงบร่มเย็น อันนี้บริขารของหลวงปู่ทาที่เคยใช้หลวงปู่บุญมีญาณมุนี มีแปรงสีฟัน มีไฟฉาย มีด้าย มีเข็ม มีช้อน มีมีดโกน มีรองเท้า กาน้ำ เครื่องใช้ในสมัยออกเดินธุดงค์ ของครูบาอาจารย์ สมัยก่อนครูบาอาจารย์จะอยู่แบบเรียบง่าย มีความสมถะ แต่ว่าเน้นในการฝึกฝนอบรมบ่มจิตบ่มใจ ไม่ติดสวยติดงาม ไม่ติดหรูหรา แต่ว่า จิตใจนั้นจะประณีต จิตใจจะงดงาม ฉะนั้นเราลูกหลานทั้งพระคุณเจ้า พระภิกษุสามเณร ได้ มีโอกาสมาเห็นได้ยินได้ฟัง ก็หวังว่าคงจะได้กำลังใจในการที่ จะน้อมนำปฏิคุปตาปฏิปทาครูบาอาจารย์ มาประพฤติปฏิบัติเพื่อ ความสงบร่มเย็นแห่งจิตแห่งใจของเราทั้งหลาย นะฝั่งนี้เป็นบริขารของหลวงปู่ทาเนาะ มีหนังสือสุทธิ นะ อ่านหนังสือสุทธิของหลวงปู่ทา จารุธัมโมมีเชือกแขวนกฎมีบาท ถลกบาท มุ้งกรด ผ้าสังฆาติ ผ้าจีวร ผ้าสบง สายประคต ตำรายาที่หลวงปู่บันทึกเอง สมัยก่อนนี่อาจจะ ใช้สมุนไพรในป่าในเขา ก็มีการบันทึกก็ใช้ได้ผลจริงๆ มีนาฬิกา มีหนังสำหรับลับมีดโกน นะ มีย่าม และผ้าบริขารโจร ผ้าใช้อื่นๆ ผ้าอังสา ผ้านิสีธนะ ผ้าอาบน้ำฝน ปั่นพื้นอันนี้ก็จะใช้ปัดพื้นต่างๆบั้งฐานอันนี้คือน้ำที่ใช้ เวลา เข้า ฐานเข้าส้วม อาจจะไม่ใช้ไม้จะใช้น้ำก็เป็นไม้ กระบอกไม้ไผ่ ตั้งแต่สมัยก่อนยังไม่มีขวดพลาสติกไม่มีอะไร ก็ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ กระบอกไม้ไผ่ทะลุปล้องแล้วก็ทำเป็นเหมือนกระบอกน้ำ ไม้นวดอันนี้เป็นไม้นวด ไม้เท้ามีช้อนมีขวาน อันนี้คือเครื่องใช้ของครูบาอาจารย์สมัยโบราณโบราณ มีตะเกียง ตะเกียงแก๊สนะตะเกียงเล็กๆอ่านหนังสือธรรมะสำหรับการศึกษามีฟัน ฟันปลอมหลวงปู่มีแว่นตา แล้วก็ไม้จิ้มฟันไม้สีฟัน อันนี้เราเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกมีความสุข สบายใจแล้วก็ศรัทธาในหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ เป็น วิถีชีวิตที่ ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องลำบากเมื่อชีวิตเรียบง่ายอะไรก็จะง่ายไปด้วย แต่ถ้าเราเป็นคนเรื่องมาก ติดหรูหราติดสุขติดสบายความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นกับเราได้ง่ายๆเหมือนกัน นะวันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลาจะได้เวลาสำหรับการเดินทางไปร่วมงานที่ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีแล้ว ก็ถือโอกาสนี้ร่ำลา เจดีย์ครูบาอาจารย์ ภายในก็จะมีพระพุทธรูป นะเป็นประธานโดดเด่นอยู่ มีพระธาตุครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวหลวงปู่มั่น นะหลวงปู่เสาอยู่ตรงนี้ด้วย สถานที่ตรงนี้ครูบาอาจารย์ได้มาเยี่ยมมาประพฤติปฏิบัติถิ่นครูบาอาจารย์ฉะนั้น เราได้มากราบมาไหว้ได้มาพบมาเห็นก็คงจะเป็น บุญเป็นสิริมงคลกับเราทั้งหลาย บัดนี้ก็คงจะได้ลาสถานที่ตรงนี้ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดี บารมีแห่งศีลแห่งธรรมที่ครูบาอาจารย์ได้ปฏิบัติบำเพ็ญมา โปรดเมตตาล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย ปกป้องคุ้มครองรักษาเหล่าลูกหลานผู้มีความเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนา ให้ได้มีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน เจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา นำพาจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นเป็นสุขจนนำพาตนให้พ้นทุกข์โดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ